คะที่มาแชร์เทคนิคต่างๆ ในการแต่งรูปนะคะ หรือว่าสอนวิชา graphic design ค่ะหนูจะเอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันให้คุ้มค่าที่สุดเลยค่ะ แล้วก็ขอบคุณคุณครูจริงๆนะคะ
อ่า
ที่แบบมาสอนโดยที่คุณครูเป็นคนที่น่ารักมากๆเลยค่ะ สอนด้วยอารมณ์ที่ใจเย็นไม่นั้นค่ะ
อืม
แล้วก็ครูก็สั่งงานไม่ค่อยเยอะค่ะ นานๆทีถึงจะสั่งแล้วก็ครูสอนแล้วก็เข้าใจมากๆเลยค่ะ โดยส่วนตัวหนูไม่ค่อยชอบเทคโนโลยีเท่าไหร่แต่พอได้มาเรียนแล้วหนูรู้สึกว่ามันสนุกค่ะ เวลาเราได้แต่งรูปภาพเอารูปภาพมานั่งแต่งแล้วมันก็แบบสนุกค่ะ ก็ขอให้คุณครูโชคดีในการสอนนะคะ
อืม
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณนักเรียน2/3เช่นกันนะคะค่ะโอเคค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
Mm-hmm.